มีคลิปแล้วมานี่ผม
มีแล้วมีแล้ว เสียดสวยๆเลยครับ เอ้าขอเปิดหน้าผมหน่อย นี่ครับ โจมครับ เล่นงานเกินครับ ตายไปเสียดครับ นะครับ ติดข้างครับ ติดข้างครับ ขึ้นมาแล้วครับปลาแกงส้มครับ เดี๋ยวมื้อเที่ยงเจอกันแน่มึง นี่ครับปลากระมงแชทำครับ
นี่ครับเหยื่อ
นี่ครับ ตกได้6 โลครับ เครื่องแกงใส่หม้อแล้วครับ
โอ้ดัง
ข้าวกันแล้วครับ นี่ครับ
ครับ ครับ
ดูครับแต่เช้าโอ้โห
ครับวันนี้ครับเพื่อนๆนักตกปลา ยอดตกปลาทุกท่าน วันนี้มาพบกับทีมงานพวกเราอีกเช่นเคยครับทีมงานดิสซีใจร้อนนะครับ วันนี้มากัน 4-5 คนครับ มาดู ว่าเตยจะปา ไปได้คนละกี่แต้มครับวันนี้
วันนี้มีแกงส้มไหมครับ
แกงส้มก็มีครับวันนี้แกงส้มก็มา
เดี๋ยวจัดให้มีครับวันนี้จะได้ปลาอะไรมาแกงส้มนะครับ
เดี๋ยว
ติดตามกันดูนะครับ
ก็มาชมตอนเย็นครับวันนี้
ครับผมเดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไง
ว่าจะได้คนละกี่แต้มครับวันนี้
ครับ
<laughs> ครับรอชมครับ
อากาศไม่น่าไว้ใจเลยครับ ดูครับพายุงวงช้างเล็กๆเริ่มมาแล้วครับ
ธรรมดาเดี๋ยวตอนนั้นมันจะมี
มาด้วยกันเลยเดี๋ยว ตั้งเต็มเม็ดนะตอนนี้เนาะ มันเรือเราก็ยังได้ ยังตั้งที่หัวเม็ดตั้ง
จ้ะ เสียดลาวไปไว้ลูกเสียดลาวลูกเสียดลาว
เดี๋ยวจัดการดิ
พรุ่งนี้นะวะครู
กุ้งนี้เนี่ยแน่นอนลานไปเล่นลูกเสียดลาว
ไม่รู้แม่มันอยู่ไหมนี่
ไม่รู้แต่โลกมันลาวแต่กระต้องป้ม
ตัวได้เอง
ผมเดี๋ยวผมหมอตรวจวันนี้
ยังไง โอ้โห
รุดลาวเสียดนี่แหละ เลยลูกเสียดนี่แหละแล้วมันกันรุดกันรุดนี่
ได้ตามตังค์หรือไม่
ไม่ตีอันนี้ไม่ได้ตีต้องใจแต่เดี๋ยวไม่งั้นไม่อยู่มันนี่
ต่ำยำยาบนี่หัวอะไรน่าดีไม่เนียน
น้ำเลยมาน่ะกว่าเดี๋ยวจะเล่น
ไม่ยาบนะ ไม่ยาบตีหัวนั้น
ไม่ยับตีเลยก็ไม่รู้เลยแหละปากกาดไปแล้วตอน
ไม่ต่อฟังเลย
นี่ กวด
ไม่ยาบตีตัวนี้เดียว
เดี๋ยวสามต่างง่ายเดี๋ยวหอยปากกาดกันไปละกลาง
นูกินเร็วนูเห็นไหมโอ้ไม่ใจ
ก็ไปหยุดมาจะโลมาแล้ว
เปี้ย เจ๊กำเร็วเลยบัดว่าแบบนั้น
น่าจะ
ตัวตีตัวตี
ไปว่าเรือเลยไปว่าเรือเลยไปว่าเรือเลยพี่
เดี๋ยวขึ้นไปว่าก่อนเดี๋ยว รอตี
หยอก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 กัน โดนเลยครับโดนเลยครับ
เดี๋ยว ก่อน
หัวหน้าโดนเลยครับ
ไปว่าแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย ไป
พิยุทธโอยแล้วครับพิยุทธโอยแล้วครับ
ผมกลัวอยู่หนูเดียวไม่รู้
ครับ
ไปก็ขึ้นดีก็ขึ้นดี
เอาไปเลยไปเลย
ไปหัวเรือเลยครับ
ไปเลย
อยู่กับที่นี่เดียวต้องแก
พอจะนุ่งว่าไม่มองไป โหไม่รู้จิกไม่รู้ก็อยู่หนูไม่มาม่วงก็หยุดเดี๋ยว
เอาขึ้นก่อนวะ
ตะกอป้าเจ๊เคยว่ารื้อตัวนี้
ขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
พวกหมกขึ้นก็ไม่ได้ปล่อยจักมันกลับร่างก็หยุดมา
ไม่โอเคอยู่นู้นเลย
ไม่คืนเนาะ
รื้อเลยเดี๋ยวเก๋ๆเอาไม่รู้ไม่รู้
อยู่คนนี้ผม ไม่รู้จิกมัน มาเร็วเดี๋ยวมาหยุด โอ้ยกดจะได้เกี่ยวไม้มั้งวะ
นี่เดี๋ยวตายไม่นะกวนมานี่เลยเต้น โดนของใหญ่แล้วครับ
ผมยังเลยเฮ้ยผมว่าเนี่ยติดกลางนี่
ไม่แน่ก็ลูกเสียดติดข้างครับตอนนี้ ของผมกัดไป2 ทีครับปล่อยไป2 ตัวลูกเสียบ
หยุดผมเล่นลาว
โอ้โหดูวิ่งครับดูวิ่งครับดูวิ่งครับ ดูครับ
ปลาอะไรครับ 1.5 นะครับ
ปลาฮื้อครับ ไม่อยู่ครับปลาฮื้อครับ
ไม่อยู่หลุดเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวง่วงแล้ว ไล่ตัวเที่ยวนี้อยู่
มัน
ยังไม่สมาธิเจ้า
มาตีนะกวนเออนะกวน
พอผมเซ็ตเดี๋ยวผมคนลาวเดี๋ยว
มาตีนะกวนเออมาตี
มาเร็วมาเร็ว
โดนครับ ลูกปลาครับ
ไป
ติดแต่ลูกปลา
ลูกโก้ลูกโก้
ระว่างเอง
เนี่ยใส่สายมันจะคิดกัน
ข้างอีก ลูกโก้ลูกโก้
ปลา ลูกเสียดลูกเสียด นี่ทำไมตามตั้งไม่ใหญ่โย่แล้วนั่นเราไปติดตามตั้งอยู่ไอ้โบนี่แต่มันมั่วอยู่แรงนี่
เนี่ย ลุงไปเอารัก
เฮ้ยยกล้อ
ลุงไปเอารักตัวกันกันนั่น ใส่ตามต่างเลย มึงไม่เอาไปตัวเอียดนะ
นี่ครับของเรา
ลงเลย
ตอนนี้ถ้าใหญ่เป็น10 กิโลครับแต่นี่มันยังไม่ใหญ่
ลึกลึก
ขึ้นยังครับ ครับ
เรา
หัวเรือครับเอ้ยหลังคาครับ
ร้อยลาวมา
เตี้ยนั่นนี่
กล้ามันปาดอยู่เลยเพราะมัน
เล็กๆลาว
ดูมันตื้อแปลกๆครับ น่าจะติดข้างมาแล้วครับผมว่า
ไม่เร็ว
ยังตื้ออยู่ครับ
เอานะครับปลาอุ้ยแมวนะปลาอุ้ยนะ
ทีนี้ไม่อุ้ยแล้วครับใส่3 ทางแล้วครับ
อะไรกันได้ตัวใหญ่ว่า
เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่าครับ confirm แล้วครับ
ตัวนี้น่าจะติดก้างครับ
ก้างไหนครับ
ไม่รู้ก้างไหนครับ
บอกขึ้นอยู่ตรงโน้นตรงนี้นะ
จังนะ พอคิดได้ดีกับตัวอะไร
ตรงนี้ไม่พลาดครับ
มันตื้อแปลกๆเลยครับ
ที่ยังไง โอ้ยจะได้เดี๋ยวเจ้าของยังไง
มายังครับมายัง
เออเจ้าการอยู่ไหนนี่
มาน้ำไหมครับ
มาถ้าตรงสูงก็อยู่สูงอย่างป่าที่เหมือนนี่
นี่แน่นี่แน่โอ้ถ่วงเรือด้วยครับ ติดข้างเลยครับอาการนี้ติดข้างครับ น่าจะเป็นเสียดติดข้างครับ คิดว่าแล้วว่าใช่ครับต้องใช่แน่ๆ
น่าจะหยุดมาเตะเรา มันก็ ไปเที่ยวกันจะ
เที่ยวแล้ว
ขาวมาแล้วครับขาวมาแล้ว ขาวมาแล้วครับ ส่งไกลมาด้วยอย่าวัดนะอย่าวัด
เที่ยวแล้วครับ ม่วงหมดแล้วครับ3คันครับ
ผมไหมครับ
โฉมครับตัวนี้โฉมครับ
เกียดครับ
โฉมครับ
ปลาสลัดข้างไหมครับ
<laughs> เล่นนานเกินครับ
ว้าวว้าวว้าว
กลายเป็นเสียดครับ
อยู่ในกองไกล
นะครับ
อยู่ใน
พอแล้วเราพอแล้ว
โอ้ว่าเล่นเลยนะ
โน่นครับ
ตักตีตักตีตักตีตัก
ตักเลยตักเลยตักเลย
ติดข้างครับ ติดข้างครับ
ติดกลาง
ปลาสลัดนะครับ
นั่นครับ
อยู่ในกองไว้อยู่ใน เก็บมาเก็บมาเก็บมาก่อน อยู่ใน
นี่ครับ
วันนั้นแหละ
โยแล้ว
อะไรอ้วนกี่เลย
อยู่เร็วอยู่เร็ว
อะไรแบบนั้นเนี่ยปวดหยงป่าอ้วนเลย
ได้แล้วได้แล้ว กี่เสียดนั้นแหละ โดนเลยครับ
ย่ำหนูว่าอะไรเยอะนะ
โดนเลยครับน้องเต้ยครับมากับเรือแต่เต้ยครับ
กล้ามีหนักนักเลยตัวนี้
มีน้ำหนักเลย
ขึ้นก่อนครับของผมครับ
มันตามเลยเดียว แบบนี้
ใจติดใจเอาวัดแบบนั้นอยู่นี่
ฮะ อยู่เรือใช่ไหม
ระวังบัตรตองนะก็ไม่นั้นไม่ต้องแก้ไปเลย ดูเลย
นั่นเด็กด้วยนั่น
ขาวมายังครับ
มีคลิปแล้วมานี่ผม
มีแล้วมีแล้ว
อุ้ย
เสียดครับเสียด
ใส่ถ้วยลูก ใส่ถ้วยลูก
เสียดใสสวยเลยครับ เอ้าพอเปิดหน้ารกหน่อย นี่ครับ
ปลากุ้งเลย
เป็นไงบ้างครับ
ร้อยกับร้อย
ร้อยครับร้อย
ควินล่วง
ร้อยลูกเอ้ย
นี่ครับ
กุ้งมันเกลือเฉย
พุ่งเลย
กว่าจะหาตัวเลขเจอนะครับ
นั่น ระวังลงมานะระวังระวังระวังเด็ด
เฮ้ยอย่างไหนว่าเลย
เอา
เดี๋ยวพอไหนว่ามามัดเรื่องนี้ตัวเดียว
นี่ครับ มาครับ
ยอดครับ
โอเค ขึ้นมาแล้วครับปลาแกงส้มครับ เดี๋ยวมื้อเที่ยงเจอกันแน่มึง
ได้วันนั้นผมเดี๋ยวก็เย็บไม่กันนะ
นี่ครับปลากระมงแฉกำครับ
เอ๋กองเย็บ
นี่ครับเหยื่อ
นี่ครับ
กินไม่ไกลเลยกองเอ๋กอง
เงยหน้ากันหน่อยครับ
กินเล่น
ดูแว่นชัดๆครับ
กินตุก
ครับ นี่ครับปลาเนื้อดีครับ
ไอ้ตัวรีบมาเร็ว
เดี๋ยวเจอกันตอนเที่ยงครับแกงส้ม ครับเนื้อปลาครับ
ครับ ครับ
ไปสดดูครับ
ไอ้รับตัวที่วันเดียวนี้ ช่วย ลา
เครื่องแกงใส่หม้อแล้วครับ
ผมตัวก็ได้
นี่ครับฝีมือเชฟครับไตเต้ยครับ
เริ่มจะคั้นมะนาวแล้วครับ ขั้นตอนต่อไป
นี่ครับขั้นตอนแรกครับ ละลายเครื่องไปในน้ำในหม้อใส่หม้อครับ ขั้นตอนที่สองครับ หมันมะนาวจากคั้นเลยครับ นี่ครับเคล็ดลับความอร่อยแกงส้มไตเต้ยนะครับ ตั้งน้ำแกงให้เดือดให้กลิ่นเปลี่ยนนะครับ ให้กลิ่นเครื่องแกงเปลี่ยนนะครับแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปครับ นี่ครับ สนใจลองมาดูได้เลยครับแกงส้มลำนี้ครับสุดกว่าเพื่อนเลยครับทะเลตรัง ลองมาหมดแล้วทุกลำครับ
ผมจะอยากได้เคล็ดลับของหัวหน้าไว้ไหม
ว่าไงครับ
ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ
ครับ
แล้วใส่ปลา เครื่องตาม
อ๋อครับหัวหน้าครับ ยอมน่าจะยอมเลยครับเดินมาเลยครับเดินมาเลยครับได้กินแกงส้มเดินลงมาแล้วครับ ไม่มีแรงนะครับ คนนี้สายบุญครับอยู่วัดทั้งคืนครับเมื่อคืน ไม่หลับไม่นอนครับ
ผมเย่ผมเย่
มา มา เป็นไงบ้างครับ
เย่ครับเย่
นัก
เก้า
มาเจอกันอีกทีแกงส้มเดือดนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับใส่ปลาเลยครับ
เนื้อสดๆตาแหววแหววเจียวเจียวนะครับ ใส่หนึ่งเจ็บ
ถ้าไม่เชื่อมาลองได้เลยครับแกงส้มเรือไตเต้ย
มันฟินเพราะว่ามันฟิน
อยากได้สุกกว่านี้ไหมครับ
นี่ของอร่อยมันครับ
ลงไปแกงเลยครับ
นี่ของอร่อยมัน
ถ้าอยากได้สุกกว่านี้ลงไปแกงในน้ำทะเลเลยครับลงไปแกงได้เลย โอ้โหอะไรขาวๆครับ เต็มหม้อเลยครับ แค่คำตัวเดียว อันนี้ข้าวเต็มหม้อเลยครับ พร้อมแล้วครับนี่ครับแกงส้มแชกำครับสุกแล้วครับ
เฮ้ยเดินก้าวหน่อยแต่ผมไม่รู้ว่า ตรงนี้สักทีผม
นั่นไหนอยู่กลางกันก็ได้
อันนี้มันตรงนี้
นั่นเออ
ข้าวไม่โดน
บ่เจอแต่มันตอนไหนก่อน
โอ้ดังกว่านี้
กินไก่ตัก
ตักข้าวกันแล้วครับ
ตักลูกผมเติบ โอ้
มึงตังนี่เลยนะ
เมื่อนุ่งข้าวกับตาเลยนะ
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้เบอร์ตรงมันน่าหวาไม่นะหวา
มันโอมมันตรงนี้นะ
ได้เปรียบไปงั้นเลย
มันตรงนี้ไม่โกเลยนะมันตังโอมดีเยอะเลยนะ
มันพี่ด้วย
นี่ครับ
ครับ
อย่างเม็ด
ส่วนครับ สลัดก่อน
ครับแต่เช้าโอ้โห
มันฟินลงเรื่องตะกาวกัน
มองครับ
โลกก็เลยมั้ง
ลงเลยดิ
ควินไหมน้อง ลองไปควินแล้วนี้
อีตกว่าเลย อีตกว่าเลยตกว่ามันขึ้นเลยลูก
วันนี้หลวงไม่ควินเลยครับหลวงมีอาการจะเมาเรือครับ
บอกให้ได้แหวนกินข้าวกันไม่ได้แหวนโกด มันจะเมื่อนำนึ่งครับ
น้ำนึ่งกำมันไม่เกี่ยวแล้ว
แล้วน้ำมันจริงๆน้ำบ่ลืมโอ้นี่ น้ำ
สิบร่องนึงบ่ลืม ดูกันเหรอ
โดนแล้วนะครับโดนแล้วครับ
โอ้มันกินตรงนี้แล้วนี่ก็เสีย
โดนแล้วครับ
มันป่า
ตามเหมือนกันนู้
ป่ามั่วหมดเหรอเนี่ย ป่าจ๋า
โอ้ยจ้าโอ้ยจ้า
เลยตัวเดียว
ครับครับ น่าจะเป็นเสียดนี่แล้วกัน
ยกขึ้นนู่นเลย
ตามมันเต็มไหมนะ
เดี๋ยวผมตักไงนี่วิ่งเลยวะ วิ่งอยู่ไหนวะ
วิ่งอยู่ใต้
เอามาดิ เดี๋ยวตักตัวนี้ก่อนมันป่าร้าน
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ตามหามาทั้งวันวันนี้
เอาเกลึก
ไม่ถูกร้อยเลยเรา
เย็น
กล้องโจ้นะว่าไม่ใหญ่เทียด ตีไปได้บางคนตีไปไกล
เดี๋ยว
ขาวมาแล้วครับ
มอง
กระมงครับกระมงครับ
อันนั้นเกี่ยวเลย
รอดวันลายแล้วครับ
เร็ว
เหมือนกัน
ให้เบอร์ติด
ยกเลยยกเลย
ติดเต็มบิลลิ่งเลย
ยกเลยยกเลย
นี่ครับกระมงครับ นี่ หามาทั้งวัน เฮ้ยเรื่อยก็แบบปั๊บปั๊บต่างนี่
ปลา
นี่ปั๊บปั๊บตรงนี้เดี๋ยว
ปลามันเจ็บ
โดนอีกแล้วครับ
ผมไม่ต้องก็ขึ้นหน้าจำอยู่ว่า จบ
ไม่เปิด
เราไม่โดนเลย
ถ้าลูกผมยัง
เราไม่มีอะไรเรา
จำไม่ได้
มงลาว
เรา
มงลาวจริง
อุ้ยมงพลาวแล้วครับ สวิงครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับ ขอบคุณครับ นี่ครับมงพลาว ลุยเม็ด
โอ้โดน
หย่อนเลยครับหย่อนเลย
โดน โดนโดน
โยนเลยโยนเลยปลาพี่เลยตาโต
โดนเร็วปลาพี่
อืม
ไม่ต้องตีครับไม่ต้อง
ก็นั้น
โดน
ตีโยนเลย
โดนเลยครับ
ก็ไม่ได้ก็แบบ
มาแล้วปลาพี่นี่บ่เนี่ยออกคลิปได้เปรียบอ่ะ ยอดดึกกินเลย
แต่ตกใจตกใจ
ตึงเปิดเลยกิน กินตึงเปิดเลย
ไม่โดนวะ
นี่ครับ
อยู่ตัวเดียว
เปล่า
ใจเย็น
มงเปล่าสวย
เปล่าลุยมัด
ใจเย็น เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ย เลย
โอ
ว้
้
ม
เลยบอกว่าเก็บ
า
โดนครับโดนครับ
เก็บลูกเก็บ
เก็บ
เก็บ ไปเยอะเลยกันมองไม่ต้องกลัว
อยู่ตรงนี้น้องย้อนไปเดี๋ยวนี้
โยนไปเลยโยนไปเลย
ย้อนเลยเลย ตะกวนย้อนเลยย้อนเลยย้อนตรงๆไปเดี๋ยว ต้องย้อนตรงๆไปเลย
อืมก็นั่น
เออเออเออ
ของเป้ของเป้ของเป้โยนไปโยนไป
เออ ไอ้เออลุดยึดไป วันจัด มันพูดแล้วดิของกูแต่เป็นเล็กกันอย่างนี้จะมันกินเยอะๆโอ้
ตามขึ้นมากัดตรงนี้เลยวัดไม่ติด
ใช่ช่องทางกันโจ้ไม่ต้องได้ทำ
เฮ้ย
อยู่นี่
รอดวันลายแล้ว
อะไรวะ
น้องบ่าวรอดวันลายแล้ว นี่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 
โอ้
ไรวะ
เก็บลูกเก็บใช่เจ้าใช่เป็นตัวกาอย่างกาอย่างรู้เด้อ
ไรวะ โอ้รับตังเลยอย่างรุด
นี่
ไรวะ
ก็มีอย่างรู้โอ้โย
ไอ้ไรเด้ ไป
เออโย
ไป
มันตึงแล้ว
เออเออ
โอ้ โอ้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 
โยแล้วทีนี้โยแล้ว
โอ้เก็บไว้เก็บไว้
โยแล้วเอากี่กันแล้วกี่กันแล้ว
เก็บ
โอ้โอ้กินกันเลยโอ้
สี่แล้วครับห้าแล้วครับ
โอ้
เก็บ
โอ้
ห้าคันแล้วครับห้าคันแล้วครับ
ลุด ลุดไปลุด
ห้าอีกแล้วครับ
มันตึงแล้วมันตึงแล้วเก็บลูกเก็บ
ปล่อยตึงดินเลยน้องไม่ต้องคิดรุ่ง
เก็บ จัดไปนู่นเลยน้องจัดไปฝั่งนั้นน้องจัดไปไกลเลย อย่าย้อนตัวนี้จัดไปไกลเลยเก็บแล้วจัดไกลเลย
ไว้
ใจเจ้ามันตึง
ป่ามานี่เป็นป่ามานั่นนี่
อยู่วันนี้เอา
นั่นแหละ
ยำบักข้าวเก๋กันเลยเรา
เดี๋ยว
เจ้าโหลดกันแล้วของเขา
รถอะไรไปบอกขึ้นเลยนี่
โอ้ย
รถได้อยู่เลย
จัดไปนู่นไปน้องจัดไปไกลเลย
ไปแล้วหนึ่งขึ้นไปแล้วหนึ่ง งัดกันต่อเนื่องนะครับ งัดกันเข้าไป
มั่วหมดแล้วครับมั่วหมดแล้วครับ
งัดกันเข้าไป
ออกแล้วครับออกแล้ว
โอ้ตักที่ตักที่ตักที่
ออกไปแล้วครับยกขึ้นมา
ไอ้ยทีนี้เดียวทีนี้เดียวเจ้า
ลูกก็บอกว่านี้เดียว ก็บอกว่านี้เดียว
มงปลาแล้วก็มงปลายกขึ้นมาอีกแล้ว
เอากุ้งจริงไงแบบนี้
เยอะกันติดๆนะครับ
เก็บครับเก็บ
เก็บขึ้นมา
เก็บครับเก็บ
เก็บเอาหัวเลยยังงัดอีกนะครับ ดูเดือดเลือดพล่านนะครับ
อยู่ไหมนะควรได้เลยไหม
ไม่
ตักยาโยนออกกอง อย่างน้อยไหม
ความอยู่
ไม่ได้ไม่ได้
เก็บครับเก็บ
ขึ้นมาเลยนะครับตัวสุดท้ายท้ายสุด
เอ๊ะ ไอ้ยะ
มองลุยเม็ดครับมองลุยเม็ด
เก็บกับเก็บ
6 คันรวดเลยครับ
กัดหลุดกัดหลุดกัดจนอยู่ครับ
6 ตัวครับ
มองกับฝูงแล้ว
ดูแบบนี้โอ้เก็บครับเก็บ
เก็บครับเก็บย้อนครับย้อน เก็บครับเก็บพอถึงปลาจะเก็บ
มาไปแล้ว
ว่าไปแล้ว
ของปลา
ในตรงนี้เนาะ
หก
คนละหนึ่งตัว ได้ยศหนึ่งแล้ว
พี่โจ้เราไม่ได้สักตัว
ช่วงไตไม่ได้นะ
ได้ปลื้อวางใจวิดีโออยู่
<laughs>
นึกว่าของไตก็ครบ
ไอ้นั่นมันป่าไหนก็ได้ไอ้ยะ ไอ้จ้ามึงไม่รักตัวดี
เอา
โอ้
อีกแล้วครับโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โอ้โห
อยู่นอกห้อง
อยู่นอกอยู่นอกเลย
โอ้จริง
นั่นเลยว่าไปน้อยปลานี่วะ
ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์สักนิดนะครับ
รออยู่คนเดียว
ตัวนี้มีไซส์ครับผม
ถ้าโคกกับโคกไม่เลว ไอ้เห็นวันตรงตายตายหน้าจอ
ขาวมาแล้วครับ
ออกมาแล้วครับมีไรติดก้างครับ
ติดก้างครับตักวิ่งครับตักวิ่ง
ติดก้างนะครับเสียดครับ
เสียดครับเสียดติดท้องครับ
เสียดติดก้าง
อย่า
โอ้โห
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ไป ติดเสียด
ลอยมึกไปให้การหนึ่งจื้อ
เก็บไหมเตียน
ขึ้นไหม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 
โอ้เก็บเลยเก็บเลย
ขึ้น
ขึ้น
ในนี้
ทีนี้เก็บ
ไหมขึ้นไหม
ติดแก้มเนี่ย
ตัวจริงนะ
เอาจริงแล้วจริงแล้ว
มันแล้วมันแล้ว
มันเลวมงเท
แพ้แล้วมึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้ว
มงเทมงเท
แพ้แล้ว
เทมงเท โอ้นักร้องแล้ว
นักร้องน้องใหม่
เท
โดนแล้วนะครับ
มองลาวแล้วนะ
มงเทมงเท
มงแท้มงแท้ปั่นกันมัวมันหลาวตัวเดียว
ปักตื้อเลยได้ตัวเดียว วัดตีเดียวตีเดียววะ
มาแบบนี้ไหมก็
เตะไหม
ฮะ
ไปเก็บไหม
เต้มองเต้
มอง อะไรงั้นเลยเหรอ
โอ้ตีดีเดียวที่เกมก็มัน
เดี๋ยวตัก
เดี๋ยวที่เลย
วันนี้เตียอะไรเลยนะ
11
ฮะ
ไม่จ่าย
8
แพ้
8
8 8 8 9
มองเท โทษเวทเร็วก็ยังได้มาไง
นี่ แต่เลยนี่เอาเลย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 นี่มองมานี่ มองนี่มองนี่ มองนี่ มองนี่ มองนี่
เอาดึงไว้
อุ้ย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 
เอาเนี้ย
เรา
เอาไว้
เราก็จุดปนนะลุดมด
กดจุดปนนู่
นั่นขึ้นอยู่นั่นหมดยศนั่นขึ้นอยู่เป็นก้อนนั่น
เห็นไหม
โอ้ยจับ
ไม่ต้องกลืบ
ปลาเลย
แบกมาเลย ปลาคนแบกมอง
ยุ่งจะของเงิน
นี่ครับทดเวลาบาดเจ็บ